ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Twitter TikTok Instagram โลกออนไลน์และ network ที่เกี่ยวข้อง ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ การชนะกบฏถือว่าเป็นงานการเมืองสุดยอด เพราะฉะนั้นก็มีรัฐบาลที่สามารถปราบปรามทหารกบฏชาติโทษประหารชีวิตสุดยอดก็มีหลายท่านนะครับตั้งแต่ พันเอก พญาพหลพลพยุหเสนา พันโทหลวงพิบูลสงครามจอมพลป.พิบูลสงคราม คนเหล่านี้นี่ต้องสรรเสริญไว้จนกระทั่งถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ ที่ทหารจะคิดกบฏก็พ่ายแพ้ทุกคราไป บางครั้งก็จับมาประหารชีวิตได้อีกนะครับเช่นยุคนายธานินทร์ไกรวิเชียรนายกรัฐมนตรี แต่ในระยะหลังตั้งแต่พลเอกชาติชายชุนวันนี่ระบบนักการเมืองสายธุรกิจหรือลูกหลานเศรษฐีนายทุนเข้ามาทำการเมืองเสียเอง อยากจะเป็นใหญ่ว่างั้นเถอะในอดีตเขามีนักสู้แหละครับคนที่จะเป็นนักการเมืองคือต้องยอมตายแล้วทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าจะเป็นคุณเตียงสิริขันธ์คุณถวิลอุดมดร.ทองเปลวชลภูมิหรือนายเตียงสิริขันธ์นี่นะครับ มากันแบบเอาชีวิตเข้าแลกยุคที่ผมเป็นเด็กและเยาวชนนี่คุณไขแสงสุขใสพันเอกสมคิดศรีสังคมนายแคล้วนรปฏิก็ไม่กลัวใครล่ะครับ หลังจากพลเอกชาติชายชุนวันนี่แหละมาเขาเรียกว่า เอานายทุนเข้ามา พัวพันกับการมีอำนาจเพราะฉะนั้นนายทุนพอพัวพันกับการมีอำนาจพวกนี้ทฤษฎี bargaining theory เลยเสร็จทหารครับท่านที่เคารพ จริงๆแล้วควรจะยิงให้ตายให้หมดแหละครับ วันที่มีการรัฐประหารกุมภาพันธ์ 2534 พลเอกชาติชายชุนวันรู้นะครับไม่ใช่ไม่รู้ ลูกชายท่านนี่สนิทกับผมนะไกรศักดิ์ชุนวันเนี่ยเขาก็รู้ว่าพ่อมองโลกสีชมพูจริงๆก็ควรจะฆ่าไอ้เต้ให้ตายหรือว่ายิงพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ให้ตายเสียก่อน มันก็ไม่มีทางที่จะชนะศึก กบฏได้แต่เพราะประมาทคิดว่าลูกหลานกันทั้งนั้นกินข้าวหม้อเดียวกันเราทหารอย่าไปเที่ยวว่าอะไรกันไม่มีใครใช่ไหมเต้ในที่สุดก็ถูกยึดอำนาจ วันนี้19กันยายน 2565 ผมจำได้ดีวันที่19กันยายน 2549 นี่เวลานี้ ผมเองก็รู้แล้วว่าพลเอกสะพรั่งกัลยาณมิตรแม่ทัพภาค 43 นี่แกหึมๆอยู่นานแล้วไม่รู้แกโกรธอะไร พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรีหรือขอตำแหน่งไม่ได้ แบบ <laughs> พลเรือเอกท่านหนึ่งนะครับมาขอตำแหน่งผมจำได้นั่งอยู่ในวงข้าววงเหล้าด้วยพอไม่ได้ก็โกรธนะครับธรรมดาข้าราชการเนี่ยไม่ใช่จะปฏิวัติเพื่อประชาชนหรอกตัวเองไม่ได้ตำแหน่งอย่างที่ต้องการก็โกรธ พลเอกสะพรั่งกัลยาณมิตรแม่ทัพภาคที่3เนี่ยเคลื่อนไหว เอารถถังปุเรงปุเรงมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับท่านที่เคารพ รักษาการนายกรัฐมนตรีตอนนั้นชื่อพลตำรวจเอกชิดชัยวรรณสถิตทำไมถึงไม่รู้ผมว่าก็รู้แต่ผมก็ฟังข่าวเขาก็ให้สัมภาษณ์แล้ว วิวาทกันเล็กๆแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรจะเอามาฝึกทหารจะเอามาซ่อมอะไรต่ออะไรนี่นั่นมันจะเตรียมการแล้วนะพลเอกสะพรั่งกัลยาณมิตร แล้วก็เพื่อนผมเป็นพลอากาศเอก ถูกชุบเลี้ยงเป็นอย่างดีเพื่อที่จะเป็นหูเป็นตาให้นายกรัฐมนตรีผมก็จับมือถามวันนั้นไปไหนแกบอกว่าถูก เชิญไปกินเบียร์ ที่แถวสนามเสือป่ากันหมดเลยอะครับตั้งแต่เที่ยงแล้วว่างั้นเถอะ ตัวเก่งตัวคุมกำลังตัวคุมแฟนทอม F-16 ถูกลากเข้าไปอยู่ในสนามเสือป่ากันหมด ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพวันที่19กันยายน 2549 มันไม่มีทางสำเร็จได้เลยคณะก่อการนี่ปอแปะปอแปะเท่านั้นแหละครับ แล้วก็มากันแบบไม่ค่อยมั่นใจอะไรเลยรวมทั้งพลเอกสนธิบุญยรัตกลินด้วย ก็คาดว่าอาจจะตายครานี้ กองกำลังของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไปชุมนุมกันที่แจ้งวัฒนะเนี่ย ผมติดตามข่าวละเอียด หมอพรหมินทร์เลิศสุรเดชเนี่ยเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นพยานดีที่สุด แต่งตั้งรักษาการผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็ละล้าละลางกลัวโน่นกลัวนี่ กลัวถูกยิงตายกลัวว่าป๋าจะโกรธอะไรต่างๆเนี่ยครับในที่สุด มันไม่มีคณะปฏิวัติที่ดีพอเลยครับยังร่องแร่งร่องแร่งอยู่ ท่านจำได้ไหมครับทั้งคืนเลย ก็มีคนรุ่นใหม่หลายท่านถูกบอกกล่าวในเชิงว่าการรัฐประหารทุกครั้งเนี่ยก็เพราะว่าเจ้าสั่ง พระมหากษัตริย์อยู่เบื้องหลังซึ่งจริงๆแล้วผมว่าด้วยความเป็นธรรมนะเอาตำรายุทธศาสตร์ฮ่องเต้จีนเนี่ย ขุนศึกขันทีกงกงนี่นะครับพระราชานี่รวมทั้งญี่ปุ่นโชกุนเนี่ยก็ชัดเจนมันไม่มีใครสั่งใครหรอกใครกุมอาวุธและใครกล้าเด็ดขาดกว่ากันเท่านั้นแหละคือผู้ที่สามารถปราบกบฏได้ เพราะกบฏเนี่ยมันก็ต้องอ้างโหนไปเรื่อยแหละ <laughs> ว่าเจ้าสั่งเจ้าอยู่เบื้องหลังทั้งที่มันจับเจ้าเป็นตัวประกันนะครับท่านที่เคารพผมเนี่ยเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญในการ ก่อรัฐประหาร หลายๆครั้งในช่วงหลังเนี่ยท่านก็เล่าให้ผมฟังหมดมันไม่มีหรอก ไอ้ขุนศึกตัวดีเนี่ยมันอยากมีอำนาจ แล้วก็บางคนก็ผิดหวังไม่ได้เป็นผู้บัญชาการทหารบก มันก็เลยยึดอำนาจให้จะเป็นคณะผู้ยิ่งใหญ่เสียเลย เราก็จำกันได้พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาผู้บัญชาการทหารบกตามหลักการและเป็นผู้บัญชาการรักษาพระนครหรือผู้บัญชาการเหตุการณ์ตอนพันธมิตรยึดสนามบิน4สนามทั่วราชอาณาจักรและยึดสนามบินสากลนานาชาตินะต้องยิงทิ้งให้หมดเลยไม่ต้อง ว่าเป็นลูกเด็กเล็กแดงหรอกเพราะนั่นคือการก่อการร้าย แต่ว่าพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาแกก็ไม่สนใจอะไรอะ แถมไปออกรายการโทรทัศน์คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาเสียอีกบอกว่า พล เอกอนุพงษ์ในฐานะผู้บัญชาการทหารบกนี่ขอเชิญ นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ลาออกได้แล้วดูดิและนายสมชายวงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีก็ไม่สั่งทหารที่ตัวเองมีอยู่บ้างหรือไม่มีก็ไม่รู้ ไปจับยิงทิ้งได้เลยอะครับมันเป็นการรบกันทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้ผมเอง ก็เป็นเหมือนนายกรัฐมนตรีของพื้นที่ในอำเภอมาแล้วเป็นหัวหน้าเมืองท้องถิ่นมาแล้วผมก็ถูกกบฏ 2-3 ครั้งนะ แต่ว่าผมก็ต้องใช้วิธีที่ชาญฉลาดต่อสู้กับมันนะ ถ้ายอมมันก็แพ้หมายความว่ามาจับตัวเราเป็นตัวประกันหรือไม่มันก็ไล่เราออกจากตำแหน่งหน้าที่แล้วก็ใส่ความโสโครกไว้ ผมเดินย่ำเท้าเยอะธรรมเพื่อจะล้มรัฐบาลนายกชวนหลีกภัยพลตรีสนั่นขจรประสาทก็มีการเจรจาถ้าอวยบอกว่าถ้าหยุดเดิน รับรองไม่ตายหยุดเดินจะได้รางวัล คือไอ้พวกที่มันมีอำนาจนี่เวลาเราจะต่อสู้เพื่อความถูกต้องเนี่ยมันก็ขู่ฆ่าเราเรื่อยแหละครับทีนี้คนไทยเนี่ยชอบคนแพ้ มารำพึงรำพันพอคนชนะแบบผมมาเล่าให้ฟังว่าชนะคำพิพากษาศาลฎีกาชนะเปรมชัยกนสูตรเอาเปรมชัยเข้าคุกไปแล้ว เพราะมันจะ ทำให้ผมล้มละลายฟ้องถึง300 ล้านแล้วผมชนะขาดในศาลฎีกามันไม่ค่อยอยากฟังอ่ะ สื่อต่างๆมันก็ไม่อยากฟังมหาวิทยาลัยต่างๆก็บล็อกไว้สื่อมวลชนก็ไม่เอาไปชูมันชอบเอาคนที่ร่องแร่งไอ้ศรีสุวรรณจรรยาซึ่งไม่เคยชนะอะไรเลยเอาไอ้สนธิยาสวัสดีมาเชิดชูกันนะเอาไอ้แรมบัวมีสารซึ่งมันไม่เคยมีวีรกรรมเป็นแรมโบ้แรมบ้วงอะไรเลยครับเอาไปเชิดชูกันอยู่ได้แต่คนที่เปิดหน้าเปิดตาอย่างผมมีประวัติการทำงานเยอะแยะนี่นะครับเนี่ยเยอะแยะไปหมด มีประวัติศาสตร์การต่อสู้ถูกบันทึกไว้มันบอกใครก็ไม่รู้ไม่เห็นดังเลยเพราะฉะนั้นมันก็ไปเที่ยวสรรเสริญผู้ว่าหมูป่าซึ่งตอนนี้ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้หน้าโหลแล้วหมูป่าจริงหรือเปล่า มันรายการโกหกมอนแทนไหม แต่ของผมเนี่ยผู้บัญชาการเหตุการณ์กระทูนพายุทำสำเร็จเรียบร้อย completed work มันกลับลืมเสียแล้วพายุกระทูนพายุเกชุมพรเรียบร้อยประชาชนไม่เผาศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชไม่เผาศาลากลางจังหวัดชุมพรเพราะผมไปทำสถานการณ์ไว้เพื่อที่จะเจรจาและในที่สุดนำสันติภาพมาสู่ประเทศมันบอกว่าไม่แน่จริงถ้าแน่จริงมันต้องเผาเนี่ยดูบาดเพราะฉะนั้นประเทศนี้มันจึงไม่มีอะไรพัฒนาไปไกลแล้วทหารก็ยังวนเวียนเหยียบหัวนักการเมืองพรรคการเมืองตลอดไปเพราะเรามัวแต่ทำการเมืองเป็นเล่นไม่จริงจังไม่ปราบกบฏกันจริงจังในที่สุดทหารวันไหนมีโอกาสมันก็ขู่นักการเมือง แล้วก็เจรจาตาอวย ในที่สุดก็กลายเป็นซ่องเขียวไข่กาสวัสดีครับ